เอาทุกคนนี่แหละ นี่หอยทุกคนที่เราหามา รู้สึกว่า บ่มีหอยปานใดเนาะแม่เฮาว่า อึ๊บ เห็นแล้ว
กะพอเนาะ
โหใส่เกลือพร้อมเฮ็ดเมนูอย่างนี้แม่
เฮ็ดปลาแรก
เฮ็ดปลาแดก เฮ็ดปลาแดกปลาร้านี่เองทุกคนนี่
พอว่าตัวช่ำนี่พอเนาะ
มันสิบ่เค็มบ่แม่
กะ เข้ม
ใส่เค็ม ก็แห้งเป็นบ่อ๋อแห้งเค็มแห้งเป็นปลาแดกทุกคน อันนี้มันอย่างนี้แม่
ห่ำ
ห้ำเหรอ โอ้ใส่ห้ำพร้อมทุกคนห้ำเกลือหมูนะ
เข้านะ
อ๋อข้าว เอาข้าว
เอา
ข้าวกากอะเนาะ
เข้า กะครัวใส่
ข้าวกากไปคั่วแล้วก็เอามาตำแบบนี้ นี่เอามาตำให้มันเป็น ผลเป็นพุ่นแบบนี้ทุกคนเลย
ล้มมึงดิ
มื้อนี้กะมีแต่คนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทุกคนอยู่เฮือนนี่ก็เลย <laughs> น้องนั่นในละหนึ่งนะเป็นธรรมดาทุกคน คนมีเวียกมีงานนี่แหละเฮาก็บ่ได้อยู่ลานะเฮาก็เลยเป็นผู้ช่วยของแม่เฮาทุกคน สำบายดีทุกคน สำบายดีเช้าวันใหม่นะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่แคม ผาทุกคน ตอนนี้อยู่แคมภูเขาเลยอ่ะ นี่ก็จะเป็นภูเขาทุกคน โหเขามาให้อย่างน้อยนะ ยังมีเพหูจักคนเดี๋ยวเราสิบอกให้ฟังทุกคน ตอนนี้เรามาเก็บหอย มาเก็บหอยกับแม่เรานะ เราพาแม่เรามานำ ก็เก็บหอยอยู่แถว นี่แหละบ้านผาทุ่งทุกคน เก็บหอยอยู่บ้านผาทุ่งนะ แม่เฮาย่างไปละ โอ้มีไฟเน่าลืมเกือบอยู่ตรงนี้นะ ทุกคนเขาก็เตรียมเต็มสุดเลยอ่ะเถอะ ยันปีง นี่ละยันทึกน้ำ <laughs> ฮะ อ๋อเลิกวะ ไปจ้ะ โอ้ น้ำไหลให้ทุกคน ตรงนี้อย่างขึ้นโพนใช่ไหมครับวะเพราะว่าน้ำมันเลิก ตอนนี้ก็เฮาก็มาเก็บหอยอยู่ตรงนี้อะทุกคน หม่อนนี้เฮาก็เคยเฮ็ดนานะ ตะกี้เฮาเคยเฮ็ดนาทุกคน สมัยตอนที่เฮายังน้อยพุ่นแหละ สมัยตอนที่ยังบ่ทันเฮ็ดคลิปทุกคน ประมาณม.อันนั้นทุกคนม.4 ม.5ทุกคนเฮ็ดนาอยู่แถวนี้นะม.4 ม.5โอ้เลิกแท้ อึ๊บ อุ้ยน้ำเลิกทุกคนนี่ <laughs> เรายังได้ละบัด อึ๊บ โอ้ เลิกแท้ คือน้ำเลิกใช่ไหม โอ้ ดีนะที่เอาเกือบยาวมาทุกคน นี่แหละ การที่เราจะมาเก็บหอยนะเราต้องลุยน้ำกันทุกคน หอยจูบก็มีนะ มีหอยจูบนะทุกคน เริ่มขั้นตอนการเก็บหอยบาทนี่มีอยู่บ่เนาะ น้ำคือมาขุ่นเท่าไหร่ นี่น้ำขุ่นขุ่น มีหอยให้เราเก็บอยู่บ่
คนตกไปมันไปทางอื่นแล้ว
เนาะ ฝนตกแล้วมันมาอยู่ จากมันไปซิเลอร์ โอ้มีหอยจุบอยู่ได้เหรอ บ่มีหอยแดงก็เอาหอยจูบก็ได้ นี่ หอยอยู่หน้าอยู่ตรงนี้อะทุกคน มีแต่ตัวตุยๆนะ ก็เลยพากันมาเก็บอยู่ตรงนี้ นี่ มันตุยดีอะเวลาเขาจิ้ม โอ้ เขาจะได้เก็บหอยจูบแล้วบ่นี่ นี่หอยจูบอะไรมีอยู่ด้วยล่ะ นี่ทุกคน พากันมาเก็บหอยอยู่ตรงนี้นะ ตะกี้เขาก็เคยเฮ็ดนาอยู่ตรงนี้ทุกคน นี่ เคยเฮ็ดนาอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะหว้าทุกคนนี่ ต้นมะหว้านะ บ่แม่นมะหว้าตาควายเลยทุกคนมะหว้าธรรมดาเนี่ยอันต้น ตอนนี้ก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วจ้า นี่แหละ ก็บ่เห็นมีไผมาเฮ็ดนะ ไปเก็บหอยต่อทุกคน เบิ่งเนาะสิมีหอยอยู่บ่นี่ โอ้ ได้ละตัวหนึ่งทุกคน ตัวใหญ่พร้อม มีอยู่มีอยู่ อึ๊บ เอาทุกคนนี่แหละ นี่หอยทุกคนที่เราหามา รู้สึกว่า บ่มีหอยประเด็นเนาะไม่เอาว่า แต่มันไปเสียหมด แต่ก็จะหาเลาะเก็บไปตามเนี่ยทุกคน นี่มีอยู่เด้ ถ้ามันเหี่ยไปใส่เนาะหอยเนาะ โอ้มันเข้าเบาเลยนี่สมพ่อมันจึงบอกอยู่ มันเข้าเบานี่ เดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วทุกคน แถวนี้มีอยู่เลยล่ะ มันเข้าเบานะ น่าจะน้ำฝนตกน้ำไหลอะทุกคน ตัวหอยมันก็เลยเข้าเบา นี่เห็นแล้ว นี่ เข้าเบาอีหลีเลย หอยที่นี่มันเป็นหอยตัวใหญ่อะทุกคน นี่หอยใหญ่ๆเลยนะ แล้วก็เนื้อหลายพร้อมเวลาเขาจิ้ม นี่ นี่ เห็นแล้ว ตอนนี้เราก็ได้นั่งอยู่เทิงนี่ทุกคน เพราะว่าแม่เขาบอกให้ขึ้นมานั่งท่าอยู่เทิงก่อน เราก็ตากเบิ่งรถนำนะ ตากมาเฝ้ารถ ตอนนี้แม่ของเรายังทันมาเถื่อทุกคน เพราะว่าเราสิหาเก็บหอยแถวๆนั้นก่อน หอยบ่หลายทุกคน แม่เขาว่าหอยบ่หลายเลย เราก็ได้น้อยเดียวนะ ได้จำมีหนึ่งทุกคน มาที่นี่บ่หมานไปเลย ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงเด็กน้อยสองคนอยู่ตรงนั้น เขามานากับแม่เขา มาดำนา เป็นได้หอยอยู่บ่ <laughs> บ่ได้หอยทุกคน ได้บ่หลายนะ ก็เลยพาเดี๋ยวเมื่อดีกว่า อุ้ย มาทางไหน ไป กลับบัดนี้ เขาจะบ่เมือทางพุ้นเนาะ เขาจะเมือทางคลองทุกคน เมือทางคลองไอ้ หมดเลยทุกคน ตอนนี้เขาอยู่ไกลแฮงนะ ไกลภูเขาแฮงนะ คันแนมจากคลอง จากคลองตรงพุ้นเนาะ ก็จะเห็นภูเขาเขาเจ้าระเบิดอยู่ตรงนี้ทุกคน แต่ว่าตอนนี้เขาอยู่ไกลไกล เราก็เลยเห็นไกลคักอะ คือบ่มีคนมาเฮ็ดหยังเนาะ พุ้นน่ะ มันเคิ่งลูกเลยอะ คักอะ โอ้ มีคนอยู่เนาะ หมดเครื่องหนึ่งเหลืออยู่สองฟาก เห็นทางแล้วบึ้นไปเลย นี่คลองน้ำท้องเลย ทางคนจะเป็นทางเข้ามาทุกคน แม่อยากไปเบิ่งบ่น้ำ บ่เจ้าหาป่าอย่าพูดไปบ่ ยันว่าอยากไป ไป บ่ไปเฮากับสิลงนี้ โอ้ คักคักคักทุกคน ขับรถ เลาะตามคลอง มีงัวนำ เปิด คักเนาะน้ำลาย
มันเยอะ
แวบมาเลยทุกคน ตอนนี้เรากลับมาฮอตเฮือนเป็ดที่เรียบร้อยจ้า
ควร
หลังจากที่เราเก็บหอยแล้วทุกคน คุณแม่นี่แหละ พาเราไปเก็บหอยนะ เป็นยังไงแม่วันนี้ได้หลายอยู่วะ วะ
ไม่ยก
ได้อยู่ค่ะเนาะ <laughs> คือว่าเราบ่ได้ยินวันนี้นะ คือว่าเจ้าหน้าห้องอากๆเลยกลางทุ่งนา <laughs> เฮ้ยว่าโอ้ยบ่ได้หอยเลยว่ะมาสุดนี้แล้ววะ เราไปคนเดียวแล้วเราได้หอยว่ามาเอาเฮาไปนำแน่เป็นน้ำเฮาไปนำบ่ หอยมันจึงบ่ออก <laughs> เอาทุกคนจังใดก็ตามเนาะเขามาฮอดเฮือนแล้ว ตอนนี้เจ้ากำลังเฮ็ดหยังแม่
เงินแล้วหอย
เจ้ากำลังเฮ็ดหยัง เพิ่นน่ะโอ
พอประชำในปะตกกะนะพอเนาะ
้ โหใส่เกลือพร้อมเฮ็ดเมนูหยังนี่แม่
ใช่ใช่ เฮ็ดปลาเล็ก
เฮ็ดปลาแดก
อืม
เฮ็ดปลาแดกปลาร้านี่เองทุกคนนี่
พอประตูชำนี่พอแล้ว
มันสิบ่เค็มบ่แม่
กะ ขึ้น
ใส่เค็ม ก็แห้งเป็นบ่อ๋อแห้งเค็มแห้งเป็นปลาแดกทุกคน อันนี้มันหยังนี่แม่
ห่ำ
ห้ำเหรอ โอ้ใส่ห้ำพร้อมทุกคนห้ำเกลือหมูนะ
ใส่มาได้บ้าง เข้านะ
อ๋อข้าว เอาข้าว
เอา
ข้าวกากอะเนาะ
เข้า กะครัวใส่
ข้าวกากไปคั่วแล้วก็ ให้มันแตกออกให้คือป๊อปคอร์นเนี่ยทุกคน ให้คืออันนะเนาะคือป๊อปคอร์นนั่นแหละแล้วก็เอามาตำแบบนี้ นี่เอามาตำให้มันเป็น ผลเป็นฝุ่นแบบนี้ทุกคนเนี่ย
หอมไหมหอมไหม
หอมเนาะ
ครัวข้าว
มือหอมข้าว
หอม เอามาทอกใส่
เอาโอเคขอใส่ก่อน
ทอกใส่นึง
มื้อนี้กามีแต่คนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทุกคนอยู่เฮือนนี่ก็เลย <laughs> น้องนั่นในละหนึ่งนะเป็นธรรมดาทุกคน คนมีเวียกมีงานนี่แหละเฮาก็ไม่ได้อยู่ลานะเฮาก็เลยเป็นผู้สวยของแม่เฮาทุกคนนี่แหละเฮือนกะสี
เม็ดปลาแรกแล้วต้ม
เปียกๆหกๆในทุกคนเพราะว่าคั่วปลาแล้ว ฮะบ่เป็นหยัง
สองมื้อเลยได้น้ำปลา
<laughs> โอ้ อันนี้ปลาแดกปลาใหญ่บ่แม่ มีแต่เกลือกับอันนี้นะ สองอย่างนี้ เอาบ่ สองอย่างนี้ก็เป็นเนาะ
ใส่
อ๋อ
แป้งนัวบ่ได้ใส่ พุ่นมันโค้ง ใส่
แป้งนัวบ่ใส่ทุกคน ใส่แต่เกลือกับอันนี้แหละ ข้าวที่เราไปคั่วฮะ แล้วก็เอามาตำ อันนี้เป็นปลาหยังแม่
สูด
ปลาสูด ปลาสูดมีก้างเลยเนาะ
ปลากินหญ้า
ปลาสูด ปลากินหญ้าทุกคน นี่ เอามาเฮ็ดปลาแดกปลาใหญ่ จักมื้อมันจึงเป็นแม่
เออ ปะไว้เหิงก็ได้
เอาบ่
เหิงพุ้นใด๋ปลาใหญ่
จักเดือน
ตกแล้ง
เป็นเดือนพุ้นบ่ โห หลายเดือนเติบ ตกแล้งปีหน้าพุ้นใด๋ โห ตกแล้งปีหน้า โห หลายเดือนอยู่เด้อ
แล้งนี่นะ
เออ
มันเป็นก็กิน เอากระปุกก่อนเด้อ
โอเค เดี๋ยวมาเบิ่งแม่เฮาเอากระปุก เอาปลามาใส่กระปุกทุกคน นี่แหละปลาแดกปลาใหญ่ทุกคน
ใหญ่ๆ
โอ้ ปลาแดก
แรงใช่เนาะ
อันนี้ก็แม่นบ่นี่
อันนี้เนื้อตัวหั้นเด้อ
อ๋อ เป็นสองกระปุกละ เออ
พอละ จำบ่
พอละมั้ง แฮ่งใส่แฮ่งเป็นเหรอวะ
เขาเจ้าอยากให้เหม็น เขาเจ้าบ่ได้ใส่หลาย ใส่หำน้อย
อ๋อ
ใส่เกลือหลาย
อันนี้จะเป็นมื้อวานนี่บ่ มื้อวานนี่ก็กลิ่นออกเลยนะ เริ่มมีกลิ่นแล้ว กลิ่นของปลาแดกทุกคน เฮาว่าต้องมีอีกกระปุกหนึ่งแม่
เอาอยู่ไส
จังวะ
บ่หมดซ้ำ
เอาเนี่ยทุกคน วิธีเฮ็ดปลาแดกปลาใหญ่ โอ้
ปุกอีอำคันมันบ่ฮู้
มีแม่ เฮาว่าจะบ่พอดอก กระปุกบ่พอปลา
ปุกน้อยเนาะ
มันน้อยโพด ต้องใหญ่กว่านี้
ไผฮู้เด้ บ่พอแท้เด้ อาม ปุกอาหารเฮาแม่ใช่ไหม เจอนี่บ่หมดเลย
กระปุก เอาเนี่ยทุกคน ปลาแดกปลาใหญ่เนาะ
เอา ต้องจังซื้อมื้ออีกนะ
หมักไว้ประมาณหลายเดือนเติบทุกคน มันจึงเป็นกินนะ พอดีเอาแบบเหม็นๆ เลยอะ เหม็นๆ ตัวๆ ทุกคน ตอนนี้ก็คือแม่ของเฮาต้องไปเอากระปุกมาใส่ปลาตื่มอีกทุกคนนี่ เพราะว่ามันหลายโพดเนาะ อันนี้กระปุกมันน้อยโพด
นี่นะ ยังเจอเดี๋ยวอันนี้
โอ้ ทำไม เราเอากระปุกใหญ่มาใส่ละ นี่ นี่ ตอนปลาแดกทุกคน หอมๆ เนาะ
เบิ่งดูนี่ยังเคิ่งหนึ่ง
เอา ใส่เลย ใส่เลย